ไคตินเป็นสารโพลิเมอร์ธรรมชาติที่มีอยู่มากในเปลือกกุ้ง ประกอบด้วยอนุพันธ์ของ N-acetyl กลูโคซามีนมาเรียงต่อๆกัน มีคุณสมบัติไม่ละลายน้ำ เมื่อทำการกำจัดหมู่อะเซทิลออกแล้วก็จะได้สารไคโตซาน ซึ่งเป็นโพลิเมอร์เช่นเดียวกัน ที่ประกอบด้วยกลูโคซามีนหลายๆ โมเลกุลมาต่อกัน โดยไคโตซานจะละลายในกรดที่มีค่า pH ไม่เกิน 6.5 เราสามารถจำแนกประเภทของไคโตซานได้จากเปอร์เซ็นต์การดึงหมู่อะเซทิลหรือ degree of acetylation ระดับการเกิดโพลิเมอร์หรือ degree of polymerization น้ำหนักโมเลกุล และรูปแบบของหมู่อะเซทิเลชันในสายโพลิเมอร์ เมื่อนำไคโตซานมาทำให้สายโมเลกุลสั้นลง ให้มีค่า degree of polymerization หรือเรียกว่าค่า dP นั้น มีค่าไม่เกิน 20 จะได้สารที่เรียกว่าไคโตโอลิโกเมอร์หรือไคโตโอลิโกแซคคาราย และเมื่อทำให้สายโมเลกุลสั้นลงจนมีค่า dP เท่ากับ 1 ก็จะได้สารที่เรียกว่าโมโนเมอร์ วิธีง่ายๆ เมื่อจะดูไคโตซานโพลิเมอร์และไคโตโอลิโกเมอร์นั้น ให้สังเกตดูลักษณะของสาร สารไคโตซานโพลิเมอร์จะเป็นสารแขวนตะกอนสีดำ ไม่ละลายน้ำ ส่วนสารไคโตโอลิโกเมอร์จะมีสีเหลือง เนื้อสารเป็นเนื้อเดียวกัน ไม่แยกชั้นหรือมีตะกอน ลักษณะค่อนข้างหนืดเล็กน้อย และละลายน้ำได้ดี ปัจจุบันผลิตภัณฑ์ที่มีใช้ในประเทศไทย เป็นเพียงไคโตซานโพลิเมอร์ในสารละลายกรดยังไม่ใช่โอลิโกเมอร์หรือโอลิโกแซคคาราย มีข้อด้อยก็คือเป็นสายโมเลกุลยาว หรือโพลิเมอร์ที่ไม่ละลายน้ำ ตกตะกอนสีดำ ไม่สามารถดูดซึมเข้าเซลล์พืชได้ ออกฤทธิ์ช้า ใช้เวลามากกว่า 15 วัน อัตราส่วนที่ใช้ก็มากถึง 1 ต่อ 500 และที่สำคัญคือมีราคาแพง และจากการทดสอบของนักวิจัยในพื้นที่การเพาะปลูกทุเรียนพบว่าสารไคโตซานโพลิเมอร์นั้นมีประสิทธิภาพในการรักษาเชื้อราในทุเรียนต่ำกว่า 50% ส่วนสารไคโตโอลิโกเมอร์นั้นเป็นชนิดสายโมเลกุลสั้น สามารถถูกดูดซึมผ่านผนังเซลล์พืช เข้าไปกระตุ้น DNA พืชให้สร้างเอนไซม์ในการป้องกันโรคและแมลงศัตรูพืชได้ ใช้อัตราส่วนผสมน้อย 1 ต่อพัน และที่สำคัญมีราคาถูกกว่า มีผลงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในต่างประเทศพบว่าไคโตโอลิโกเมอร์นั้นสามารถกำจัดโรคเชื้อราในทุเรียนได้มากกว่า 98% สรุปการเปรียบเทียบไคโตซานโพลิเมอร์และไคโตโอลิโกเมอร์ที่มีจำหน่ายในปัจจุบันได้ดังนี้ ผลิตภัณฑ์ไคโตซานโพลิเมอร์มีส่วนประกอบสำคัญคือไคโตซานโพลิเมอร์ที่ทำมาจากเปลือกกุ้งและเปลือกปู ราคาขายลิตรละ 1,700 บาท ใช้อัตราส่วนผสม 1 ต่อ 500 1 ขวดใช้ได้ในพื้นที่ 25 ไร่ ดังนั้นต้นทุนต่อไร่จะมีค่าเท่ากับ 68 บาท ในส่วนผลิตภัณฑ์ไคโตโอลิโกเมอร์ ณ ปัจจุบันมีเพียงหนึ่งเดียวคือ G+ ซึ่งมีส่วนประกอบสำคัญคือโพลีกลูโคซามีนโอลิโกเมอร์และโมโนเมอร์ มีราคาขายอยู่ที่ 1,200 บาท ใช้อัตราส่วนผสม 1 ต่อพัน 1 ลิตร ใช้ได้พื้นที่ 50-100 ไร่ คิดเป็นต้นทุนไร่ละ 12 บาท จะเห็นได้ว่าไคโตโอลิโกเมอร์นั้นมีประสิทธิภาพที่ดีกว่า ผสมได้มากกว่า และต้นทุนต่อไร่ถูกกว่า
ผลงานของไทย โดยคนไทย เพื่อคนไทย สร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ เพื่อเกษตรกรไทยได้แข็งแรง ผลงานของไทย โดยคนไทย เพื่อคนไทย สร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ เพื่อเกษตรกรไทย จะได้แข็งแรง สร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ เพื่อเกษตรกรไทย จะได้แข็งแรง